ค่ะก็ขอบคุณสำหรับไทยผลิตภัณฑ์เพื่อคนไทย และได้ข่าวว่ามีของเติม ค่ะ ใช่ แล้วพี่แต่จะบอกว่าพี่เนี่ยใช้เขาประจำเพราะเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา นะใช้ดีมากขอบอก ค่ะขอบพระคุณนะคะค่ะอ่ะต่อไป อ่ะอยู่ในกล้องก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอ่ะคุณภูขาวตะวันธันวาเอาถือไมค์ อ่ะ
ครับ
มาอยู่ในกล้อง
ขาวตะวันธันวาครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ออก
ภูขาวด้วยนะครับภูขาวด้วยครับภูขาวพัด
ออก ออกอากาศทั่วโลกอยู่ตอนนี้ถ่ายทอดสด
ขาวตะวันธันวานะครับ เอ่อมีทั้งแคปซูลมีทั้ง
จ้ะ
น้ำแล้วก็มีทั้งยาดมยาหอมนะครับฝากด้วยนะครับขาวตะวันธันวาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาอาจารย์ น้องนาเข้ามา ค่ะ
สวัสดีครับสินแสธนวัฒน์นะครับ พลังจักรวาลหนึ่งเดียวของโลกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราทำรายการนี้ครับกับฟ้าใสนะครับขายแล้วรวยนะครับ ทุกคนเป็นลูกศิษย์นะครับรวยทุกคนนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อนี่ต้องมาพบสินแสธนวัฒน์นะครับ พลังจักรวาลแล้วจะทำให้รวยได้ด้วยพลังของมิติที่ห้านะครับ ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
มิติที่สามเราตอนนี้เป็นมิติที่ห้านะครับของจักรวาลนะครับ
ค่ะ
เราต้องทำแบบเขาเรียกซุปเปอร์ของซุปเปอร์นะครับ
ค่ะ
เป็นระดับโลกนะครับ
ก็
เราไม่ไม่ทำแบบ
ค่ะ
มิติที่สามแล้วครับ ตอนนี้เป็นมิติที่ห้านะครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านสินแสแล้วก็ท่าน
ครับผม